วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ 30 กันยายนพุทธศักราช 2559 วันนี้ฟ้าฝนในวัดของเรารู้สึกว่า ปลอดโปร่ง มีแดด ไม่มีท่าทีว่าฝนจะตกวันนี้ แล้วก็ หลวงพ่อได้บอกกล่าว เมื่อไม่นานหลวงพ่อได้ไปกราบเยี่ยมคารวะ หลวงปู่ ดงชีชมพูหลวงปู่ทุยของพวกเรา ท่านเรียกหลวงพ่อว่าน้องอินนะ หลวงพ่อให้ความ รักเคารพ อยู่ รู้จัก กับท่านมานานแต่ตอนนี้อายุของท่านกันนะ88 ปีนั้นลูกหลาน หลวงพ่อก็72ท่าน88เป็นพี่หลวงพ่อ12 ปี ท่านก็เป็น โรคที่หลวงพ่อได้เรียนให้ทราบ แต่ท่านก็เข้ามาโรงพยาบาล มานอนอยู่ได้คืนสองคืนวันนี้แหละจะเป็นวัน ผ่าตัด เป็นวัน ไม่ใช่ผ่าตัดแล้วเขาเรียกอะไรคว้าน เพราะท่านเป็นต่อมลูกหมากก็ไม่มากอะไรหรอก แต่ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ทำคุณูปการให้กับประเทศชาติ ให้กับโรงพยาบาลมากต่อมาก ท่านทำแบบ เงียบ ท่านทำ ลักษณะปิดทองหลังพระลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่ท่านก็ได้ทำให้ ที่ไหนๆหลายๆแห่ง แต่มาคราวนี้ท่านก็ ป่วย ก็มาที่ไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ วันนี้เราจะได้ ผ่าตัด หลวงพ่อก็ได้ไปสารไปทาง อาจารย์หมอชูชัยเกี่ยวกับ เรื่องนี้โดยตรง ที่ท่านเป็นหมออยู่ศิริราชเป็นอาจารย์หมอศาสตราจารย์หมอ professor ของหมอนะ แต่ทำไมหลวงพ่อจึงรู้เพราะว่า พี่สาวของอาจารย์ มาปฏิบัติคุณแม่ชีแก้วตั้งแต่นู้นตั้งแต่คุณหมอเพ็ญศรี มาดูแลคุณแม่นั่นนะขึ้นมาทุกอาทิตย์ เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาทีเดียว ตระกูลของ อาจารย์หมอ คุณรัฐ ที่ เป็นเพื่อนกับคุณหมอเพ็ญศรีคุณหมอเพ็ญศรีก็อยู่ที่บ้านที่วัด ป่าบ้านห้วยทรายที่วัดคุณแม่ ทุกเสาร์อาทิตย์ก็มีอะไรก็สั่งของขึ้นมาที่เอามาใช้ <coughs> ที่วัดของคุณแม่กันเนี่ยนะคุณ รัฐเนี่ยนะ พี่ชาย พี่สาวของ อาจารย์หมอนี่แหละ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงรู้จักมักคุ้นกับ ตระกูลของท่าน มาเป็นสิบ เป็น10-20 ปีกว่าแล้ว ตั้งแต่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ นะเป็นสรุปแล้วก็เป็นผู้มีศรัทธา มาคราวนี้หลวงพ่อก็ได้ถามเพราะท่านชำนาญทางนี้นะ ทางไตทางเดินปัสสาวะทาง เนี่ยเกี่ยวกับไต หลวงพ่อก็ถามท่าน เพราะว่าเอ้ย ที่อยู่ขอนแก่น อาจารย์หมอ สองคนก็เป็นลูกศิษย์ของผมนะ ที่ได้สอน รู้จักกันมาก็มีฝีมือ หลวงพ่อก็เลยถ้าเป็นลักษณะนั้นคนในกลุ่มเดียวกัน ก็น่าจะเชิญอาจารย์หมอขึ้นมา นั่งไปยืนเคียงข้างเพื่อจะได้ดูแลหลวงปู่ ที่มีหมอที่ มี ความสามารถ เป็นอาจารย์หมอ เป็น professor ของหมอ <laughs> หลวงพ่อว่างั้นนะ ท่านก็รับนะ พอท่านรับนะขึ้นมา หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่ออย่างอึ้ง ภูมิใจ ที่อาจารย์หมอขึ้นมาช่วยดูแลครูบาอาจารย์ ของพวกเรา คิดว่าคงไม่เหลือวิสัยงานก็คงจะไม่หนักหนา แต่ที่ยังไงก็ ท่านเป็นพระผู้สูงอายุ ผู้ทรงคุณธรรม ควรจะมี ทางคณะแพทย์คณะหมอก็ควรจะให้ความใส่ใจสนใจหรือว่าให้ความ ปฏิบัติต่อองค์ท่าน เนี่ยจุดนี้นะที่เราเองได้ยินแล้วก็พอใจ แต่หลวงพ่อไม่ได้ไปนะ หลวงพ่อไม่ได้ไปนู่นละ ถ้าไปก็คงจะไม่ได้พูดได้คุยอะไรท่านเพราะมัน มาลุมมาตุ้ม มีแต่อยู่ข้างนอกแต่เมื่อท่านกลับ วัดดงเมื่อไหร่หลวงพ่อจึงจะเข้าไปกราบคารวะท่านอีก ถามไทย องค์ท่านอีกทีนึง อันนี้ก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคณะทาญาติโยม ไม่ว่าอยู่ในระดับไหน เรื่องร่างกายสังขารเนี่ย รูปคือร่างกายเวทนามันก็เกิดจากร่างกาย สัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความปรุงแต่ง วิญญาณคือความรับรู้ เรียกว่าขันธ์ห้า อยู่ในร่างกายของเรา แต่เมื่อร่างกายของเรา ขันธ์ห้าตัวนี้น่ะ ถึงจะทนุถนอม เลี้ยงดูดีขนาดไหน มันก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอร่างกาย ถึงจะให้อาหารการบริโภค ผ้านุ่งห่มยาแก้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่อาศัยดีขนาดไหน มันก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอ แต่ถึงยังไง เราต้องให้รู้เอาไว้จุดนี้นะ เราต้องแบ่งแยกให้ออกแต่บางคนเขาว่าปล่อยวางปล่อยวางคำนี้นะ ก็สุด ในใจ ตามไม่จริงมันต้องแยกให้ออกว่า เรื่องปล่อยวางนะมันเรื่องของใจ เราจะไปแบกมันก็ไม่ได้ทุกข์ แต่เรื่องของร่างกาย เราต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามโลกสมมุติ พระพุทธเจ้าคืออะไรพระสงฆ์สาวก ของพระพุทธเจ้าที่พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าคืออะไร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราคืออะไร พ่อคุณพ่อคุณแม่ของเราคืออะไร เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ปกครองประเทศชาติคืออะไร เราต้องทำตนให้ถูกต้องอันนี้เราจะไปมองข้ามว่าเป็นอนัตตา มันเหมือนกันทั้งหมดดินน้ำลมไฟ อย่างนั้นแปลว่าโง่ ไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักสูงจากต่ำอันไหนควรจะปกป้อง อันไหนควรจะรักษา อันไหนควรปฏิบัติ ให้เป็นธรรมอย่างไร อันนี้เราต้องแยกแยะในใจของเราสรุปแล้วก็คือให้รู้จักสูง ให้รู้จักต่ำให้รู้จักสิ่งควรไม่ควรรู้จักจากกาลเทศะ ภายนอกเนี่ยทำให้ ดูถูกต้อง เราจะปกป้องพุทธศาสนาอย่างไรไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่พุทธศาสนาเราต้องปกป้อง อย่างหลวงพ่อที่เป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าคณะอย่างนี้หลวงพ่อสอนจะว่าให้ปล่อยวางปล่อยวาง ทำไมพระ หรือศรัทธาญาติโยมทำไม่ถูกหลวงพ่อเนี่ยทำไม โกรธจึงเป็นฟืนเป็นไฟด่าเอาจน <laughs> ไม่มีชิ้นดีเลย เผลอๆไล่ออกจากวัดได้ออกจากวัดยังด่าอีกประชุม พร้อมกันอีกประณามอีก ทำไมหลวงพ่ออินจึงไม่ปล่อยไม่วาง นั่นแหละ อันนี้ก็คือเราถือว่าพุทธศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาของหลวงพ่ออิน พวกเราเข้ามา พึ่งร่มเงาของพระพุทธศาสนา พวกเราต้องปกป้อง คุ้มครอง ช่วยกันรักษาพระศาสนา พระศาสนาที่จะเปรียบเทียบอีกอย่างเหมือนกับร่มไม้ใหญ่ ต้นไม้ให้ความร่มเย็นอย่างศาลาหลังนี้แหละ มันขึ้นมาแล้วก็เป็น ที่พักพาอาศัย แต่มีคน โกโลโกโสขึ้นมาทำร้ายศาลาเราก็ต้องลุมกัน จับ เรียกว่าลงโทษ แก่ผู้มากระทำทำได้ยังไงอันนี้ศาลาเป็นที่พักพาอาศัยของคน หรือเป็นแหล่งน้ำที่ใสสะอาด เป็นที่อยู่กินของคนทั้งบ้านทั้งเมืองเป็นที่ยอมรับกันวันนี้น้ำใสสะอาด ทานดื่มทานเข้าไปแล้ว แก้โรคภัย หาย หิวกระหายกระหายน้ำ เป็นน้ำจืดสนิท เป็นน้ำที่ดีมาก เป็นที่ยอมรับกันทั่วหน้า ใครๆก่อนเนี่ยหวังพึ่งพาอาศัยน้ำ มาแล้วก็ทั้งตักทั้งดื่มไม่มีหมดมีสิ้น เอาไปเกิดไปใช้เกิดประโยชน์ แต่คนหนึ่งมาบ้าบ้องบ้อง ขนาด ปอน้ำเอาตีนมาแช่เอาตีนมาจุ่ม มาถุยน้ำลายอะไรใส่ พวกเราที่ดูแลพวกใช้น้ำอยู่นะถึงใคร ทำให้มีใคร เห็นก็ตามแต่ผู้ที่หวังดี ฝังประโยชน์ ต่อส่วนรวม ก็ต้องปกป้องเอ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไง น้ำเนี่ยเป็นน้ำสาธารณะ เกิดประโยชน์ต่อปวงประชาทุกหมู่เหล่า เราจะไปทำแบบโง่ๆนี้ได้ยังไง เราจะไปทำ อย่างนี้ได้ยังไง อันนี้มันต้องปกป้อง นี่แหละอันนี้คือเป็นผู้ปกป้องเป็นผู้หวังดี ไม่ใช่ว่าเห็นเขาทำเลยเฉย หน้าที่ไม่ใช่ข้าข้าไม่ใช่หน้าที่อันนั้นแปลว่า บอลมว่าโง่หรือว่าโง่อย่างมากๆไม่รู้จักคุณค่าไม่รู้เห็นไม่เห็นคุณค่าใน สิ่งที่มันเป็นประโยชน์นั้น นี่แหละอันนี้แหละคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นสายหลวงปู่มั่นหลวงตาก็ดีหลวงครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อได้ศึกษาปฏิบัติมา เวลามีพระหรือใครก็ตามทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง จะท่านดุด่าว่ากล่าวหัวฟัดหัวเหวี่ยง ทำมากับกิริยา ดุด่าว่ากล่าว เหมือนกับ สวมหน้ากากเป็นยักษ์อย่างลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่ใจของท่านเนี่ยเป็นเทวดาเป็นพรหมนะ อยู่ในพรหมวิหารสี่ในใจของท่าน แต่ว่าอากัปกิริยาของท่านแสดงออกมาเนี่ย เป็นทศกัณฐ์ทีเดียวล่ะ เพราะอะไรเพราะการกระทำอย่างนั้นมันไม่ถูกต้อง มันไม่เป็นธรรม ท่านก็ต้องปกป้องสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่มันเป็นธรรมนั้น นี่แหละอันนี้ก็คือ แนวแถวของ ธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ถูกภายนอกเนี่ยพวกเราต้องเป็นหูเป็นตา ปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องวัดวาศาสนา ปกป้องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีนะ เราอย่าไปทำร้ายซะเองนะสิ่งไหนที่มันดี ถ้าเราศึกษาแล้วนะ ถ้าเรารักษาไว้ คุณธรรมศีล ธรรมจริยธรรมแล้วนะลูกหลานของเราเกิดใหม่ใหญ่ที่หลัง เขาก็ได้ศึกษาในเมื่อศึกษาแล้วเขาก็นำไปประพฤติปฏิบัติ โลกทั้งโลกก็ร่มเย็นเป็นสุขกันนานเท่านานแต่ถ้าหากว่าพวกเรา มีแต่ เอาตัวรอด หน้าที่ไม่ใช่ฆ่าไม่ใช่หน้าที่เท่านั้นเองเพียงแค่คิดแบบ เอาตัวรอดแบบนั้นนะมันเอาตัวไม่รอดนะผลที่สุดแค่นั้นแหละ ผลที่สุดกับนักเลงหรือว่าคนที่มันเลวนั่นมันจะทำร้ายเราอีก เพราะอะไรเพราะ คนชั่วมากกว่าคนดี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละทางนอกเราก็ทำให้ถูกต้อง มิใช่ว่าทำใครทำอะไรก็เฉย มันไม่ใช่นะ เราต้องดูปกป้อง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต้องปกป้องวัดวาศาสนา ปกป้องคนดี ปกป้องสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ อันไหนที่เกิดประโยชน์เราพิจารณากันกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้วอันนี้คือ เป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นการเชิดชูบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา เราคนนั้น ทุ่มเท ช่วยในจุดนั้น แต่เมื่อเราจะช่วยได้แต่เมื่อ เราช่วยไม่ได้ บางทีมันเกินกำลังของเรา เราต้องพิจารณาอีกเราอยากจะช่วยเต็มที่อยู่ผลักดันเต็มที่แต่ว่า มันไปไม่ได้ กำลังของเราไม่พอ ถ้าขืนทำต่อไป เราก็คงจะเพียงพ้ำ อันตราย เพราะว่า มันเกินฐานะเกินกำลังของเราแล้ว สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องรู้จักอีกเหมือนกันเราต้องใช้ปัญญาอีกเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ากำลังขนาดหนึ่งจะไปดันกังจังกังจังอยู่ ทั้งที่โลกทั้งโลกก็เป็นยังไงสิ่งเหล่านั้นเราก็ต้อง ไม่ปล่อยวางก็ต้องปล่อยวางเพราะทำคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านจึงปล่อยพูด เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อยู่ในจิตใจแต่เราจะไปปุบปับมาอุเบกขาทีเดียว ก็ไม่ถูกต้องนะ มันต้องกรุณามุทิตา มันต้องมีเหล่านั้นซะก่อน ช่วยเต็มที่ซะก่อน ในเมื่อมันสุดวิสัย หมดกำลัง เราไม่สามารถที่จะทำได้อันนั้นก็มันก็อีกส่วนหนึ่ง แต่ที่มาพูดถึงด้านจิตใจอีกเหมือนกันเลยถึงเราจะทำข้างนอก ให้ดีขนาดไหนก็เถอะแต่ข้างในของเราไม่รู้จักปล่อยวาง พอทำได้ขึ้นมาก็ภูมิใจ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอยู่งั้นแหละข้าพเจ้าเป็นผู้เก่งผู้กล้าเป็นผู้มีความสามารถ ปราดเปรื่อง ในจักรวาลในสู้ข้าไม่ได้สักคน ข้านี่เหนือกว่าใครหมด ยกย่องตนเองอยู่นั่นนะ ไม่รู้จัก แต่อีกสักวัน เกิดแก่เจ็บตายเข้ามาถึง หรือว่าจิตใจของเราเนี่ยไม่รู้จักปล่อยวาง คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวตนของเราอยู่ตลอดทุกข์ได้ทีนี้ มันไปยึดถือสิ่งเหล่านั้นทุกข์ เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยถึงเราจะประกอบคุณงามความดี มากมายมหาศาล ท่วมท้น ล้นเหลือประมาณยังไงก็ตาม แต่มาถึงจุดหนึ่งของเราเราต้องปล่อยวางในใจ ร่างกายสังขารเป็นอนิจจังนะ ให้รู้เอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงทั้งหมด สิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ย เป็นอนิจจังทุกขังนะเป็นอนัตตานะไม่ใช่ตัวตนของเรานะ ขนาดตัวของเราแท้ๆจะไม่ใช่เรา แล้วคนอื่นล่ะ <coughs> สิ่งอื่นล่ะ เราจะมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา มันไม่ถูกนะใจนะ ก็ใจทำความเข้าใจกับตนเองใจ ทำความเข้าใจ ใจ รู้ <coughs> ในใจของเรา นี่แหละในเมื่อเราพิจารณาถึงตัวของเราแล้วนะมันปล่อยอยู่ที่ใจนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกองนะ แต่ข้างนอกเราก็ต้องทำอันไหนที่จะเกิดประโยชน์ต่อชุมชนสังคมต่อประเทศชาติต่อพระพุทธศาสนาต่อวัดวาศาสนาต่อหมู่ต่อคณะของเราเราอย่าปล่อยปละละเลย เราต้องช่วยกันคิดต้องช่วยกันทำต้องช่วยกันพัฒนา ทำให้ดีที่สุดปกป้องอันไหนที่จะเสียหายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องปกป้องช่วยกันปกป้องดูแลให้ดีที่สุด ภายนอกอันนั้นคือสมมุติ โลกสมมุติเราต้องทำให้ถูกต้องกับโลกสมมุติ แต่โลกวิมุตติในใจของเรา วิมุตติคือความ รู้แจ้งเห็นจริง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวาง อันนั้นเราก็ต้องมา นั่งภาวนาดูใจของเราอีก ถึงเราจะทำดีขนาดไหนก็เถอะนะใจนะ อีกสักวันหนึ่งนะจะต้อง ทอดทิ้งทั้งหมด มันไม่ใช่ของเราหรอก มันไม่ใช่ของเที่ยงแท้แน่นอน เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไตรลักษณ์นะใจนะ มาทำความเข้าใจกับใจของตนเองอีกต่างหากนั่นแหละปล่อยวางกระทั่งใจอีกต่างหาก นั่นแหละมรรคผลนิพพานหรือว่าทำคำสอนของพระพุทธเจ้าทำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ท่านให้พิจารณาอย่างนี้นะคณะทาญาติโยมต้องแยกแยะนะ ไม่ใช่ว่า เถียนตรง พูดยังไงก็ไปอย่างนั้นไม่ใช่ต้องแยกออกอันนั้นคือสมมุติคือโลกสมมุติ โลกวิมุตติคือโลกวิมุตติ วิมุตติก็คือพยายามทำจิตใจให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ราคะโทสะโมหะ ปล่อยวาง ถึงพระนิพพาน อันนี้ก็คือวิมุตติแต่สมมุติ เมื่อเราอยู่ในโลกสมมุติเราก็ต้องถูกอันนี้คือพ่ออันนี้คือแม่อันนี้คือครูบาอาจารย์ อันนี้หมู่มิตรสหายอันนี้มีสูงอันนี้มีต่ำ อันนี้วัดวาศาสนาอันนี้คือพระธรรมคำสอนของพุทธะ อันนี้เราต้องแยกแยะให้ออก นะ สมมุติเราต้องอยู่ในโลกสมมุติต้องทำให้ถูกต้อง ถ้าเราไม่ถูกทำให้ถูกต้องกับโลกสมมุติจะอยู่ลำบากนะ ปริปราสตีเสมอไปเรื่อย ไม่มีผู้น้อยไม่มีผู้ใหญ่ มองเห็นใครแล้วนะ องค์นี้ไม่มีศีลองค์นั้นไม่มีธรรม องค์นั้นเป็นยังไงองค์นี้เป็นตัวเองเป็นยังไง เป็นเทวดาใช่ไหมหรือเป็นขี้ฮะ เป็นขี้หรือขี้โลภขี้โกรธขี้หลงใช่ไหม หรือว่าเป็นใคร อันนี้มันต้องมองตนเองอีกเหมือนกันเราจะไปมองคนอื่นว่าเป็นคนเลวทีเดียวใจของเรามันเลวซะก่อนมันจะไปมองคนอื่น เป็นเรื่องเลวไป เป็นคนชั่วไปเป็นคนไม่ดีไปเพราะใจของเราเป็น มันเลวมันชั่ว มันออกไปจากใจของเรานั่นแหละ เพราะนั้นให้มองใจของเราถ้าคน ใครจะเลวยังไงก็ตามตัวเองให้เป็นเทวดาเป็นคนดีจะไม่เลิศประเสริฐกว่าเหรอนะ ถึงใครจะเป็นคนเลวก็เถอะในจักรวาลไส้เดือนก็มีตัวบุ้งก็มีปิงก็มี งูจงอางงูเห่าก็มีมันมีครบทุกอย่าง แต่เราจะไปตั้งตำหนิเขาทั้งวี่ทั้งวันอย่างนั้นนะ มึงทำไมเป็นงูจงอางมึงทำไมเป็นงูเห่ามึงทำไมเป็นไส้เดือนมึงทำไมเป็นปลิง ไปไล่อย่างนั้นนะถ้าไม่ใช่บ้าไม่ใช่โง่เราจะว่าอะไรนะ อันนี้เราก็รู้ว่าโลกสมมุติคืออะไร มันเป็นอะไรโลกนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นใจของเราคืออะไรนะ มันต้องมองใจของตนเองอีกต่างหากนั่นแหละมัน พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้แก้ที่อื่นนะไม่ให้แก้ที่ปิงที่ลิงที่ข้างบางชนีนะท่านให้แก้ที่ใจของพวกเรา เราเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือเราเป็นสัมมาทิฏฐิ เรารู้แจ้งเห็นจริงปล่อยวางถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะหรือยัง ปฏิบัติถูกต้องหรือยังดีงามหรือยัง สิ่งเหล่านี้พวกเราต้องมองดูตนเอง โอปนยิโกอยู่ตลอดนะนั่นแหละจะไม่หลงโลกหลงทางนะคณะสัตยาญาติโยมพระเนรลูกหลาน นะวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดอีกแนวหนึ่งสำหรับพวกเราทุกๆท่านเอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนี้ดีนะ สัพพะโร คาวินิมุตโต สัพพสันตา ปาวัตสิโต สัพพเว รมติ กันโต นิ บุโต จตุวังภาวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสนิจัง วุฒาปจายโน จัต
ตารโอ ธัมมา
วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโดภราโดทีโร
วันนาโดปฏิภาณโด สุ
ขัสสะดาตเมธาวีสุขังสวัสดิกัจจติ อายุดัตตวาปรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ดีกายุยาสวะโหติ ยัตถายาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะ
สดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสัง
ฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต